สวัสดีครับ ถิ่นอีสานบ้านหนองครก สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ถิ่นอีสานสิพามากินเข่าปุ่น ต้มน้ำปลาแดกใส่พี่น้อง กับเลือดไก่พี่น้อง ใส่เลือดไก่มาพี่น้อง มา มา ผักกะมีผักอีตู่ มีผักสะระแหน่ มีผักขาพี่น้อง นี่ใส่ซ้อนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ <laughs> นี่พี่น้อง มา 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 เป็นตาแซ่บพี่น้อง ใส่ซ้อนใหญ่มื้อนี้ นี่ แซ่บพี่น้องแซ่บ สิใส่ซ้อนใหญ่ มันยังพี่น้อง ย่านซดบ่ได้นะ กระบวงหน่อยเด้อ เอากระบวงใหญ่เลยมื้อนี้ ผักอีตู่พี่น้อง เข้ากัน โอ้ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง มันสิหอมกลิ่นปลาแดก แซ่บพี่น้อง ผักขา ต้องเด็ดไปปลายมันเด้อพี่น้อง ไปเด็ดเนื้องอมันถืกหนามเจ็บอีกเลยนะ ใส่มือหยิบเบิ่งกันนะ ม่วนใส่มือเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นะ กินมือทั้งแซ่บพี่น้อง ผักสะระแหน่พี่น้อง ว้า เข้ากันดีครับ แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ผักสะระแหน่หอมหวาน กินปลาแดกเฮาก็หอมมาแล้ว มาเจอผักสะระแหน่หอมเข้าไปอีกพี่น้อง เลือดไก่พี่น้อง จับ ผักอีตู่ก็ยอดงามๆ เลยเนี่ย ม้วนเข้าไป ใส่ซ้อนใหญ่พี่น้องมื้อนี้ แซ่บ สุดยอดพี่น้องมื้อนี้ แหม เหี่ยเต็มปากเลยบาด ผักขาพี่น้อง ค่อยๆ หยิบ <laughs> หนามมันหลาย เลือดไก่พี่น้อง เข้าดีกันครับ โอ้ แซ่บดีพี่น้อง ผักอีตู่เนี่ยก็สุดยอดคือกัน เผ็ดหื้น <coughs> เหี่ยพี่น้อง เบิดเดียวตัวหนึ่ง ของแซ่บนี่เบิดไวเนาะ เคี่ยวมา พี่น้อง นี่ละ ม้วนเข้าไป คำใหญ่ๆ นี่นะ มันแซ่บดี งามมาก อ๋อ สุดยอดอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ ขนมจีน ต้มน้ำปลาแดก ใส่เลือดไก่ มื้อนี้กินแซ่บ นอนหลับพี่น้อง <laughs> เอา พ่อแม่พี่น้อง มื้อคลิปนี้มีเนี่ยกะส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ ที่กดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้กับถิ่นอีสาน ถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ